โอเค สวัสดีครับ แล้วก็นี่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์คลาสสามกันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับ คิดว่าเราบิชอปอโดรามัสนะ น่าจะรอกันมานานนะครับ นั่นก็คือ กระบอง มันเป็นกระบองนะ กระบองอ่า Ultio os นั่นเองนะครับผม อันนี้ผมก็ยืมมาจากคุณ สรวิทย์นะครับผมในกลุ่ม Arch Bishop Online นะครับผมก็เขาก็มานั่งรอแล้วนะ <laughs> จะดูผลด้วยนะครับผมก็เออไปยืมมาเพราะว่าวันนี้เข้ามาปุ๊บก็ราคาไม่แพงด้วยนะกระบอง โอ เอส เนี่ย อ่าเท่าที่ผมเจอก็อยู่ราวๆ สิบห้า เอ็ม ถึง ยี่สิบ เอ็ม นะครับผมเป็นบวกศูนย์นะแล้วก็ไม่มีการ์ดนะครับ แต่ราคาแพงก็น่าจะเป็นที่ใบบวกสิบเอ็ดนะครับแล้วก็เรื่องของการ์ดทูมาการเรต้านะครับผม อันนี้น่าจะแพงนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็อ่ามันก็เป็นไอเทมหนึ่งที่สามารถทดแทนได้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ กระบอง Ultio os ก่อนเนาะ ว่ามันมีคุณสมบัติอะไรนะครับก็เบิก เริ่มมานะครับผม เอ็ม เอ ที เค มาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผม เอ็ม เอ ที เค เพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็บวกเจ็ดได้ ถ้าบวกเจ็ดได้ก็จะได้ เอ เอส พี ดี อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกเก้าได้ก็ damage ของอโดนามัสแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มันเป็นเพิ่มความแรงของ skill อโดรามัสนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบเอ็ด ถ้าบวกสิบเอ็ด ได้นะครับผมก็คือความแรงของเวทเวทมนต์ของ Holy แรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับกระบองนี้ใส่ได้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ถ้าก่อนหน้านั้นก็ไปใช้ Judgment มาก่อนก็ได้นะครับผมเก็บเวลไว้เรียบร้อยแล้วก็อันนี้ใช้ได้ตอนตอนหนึ่งร้อยสามสิบนะครับแล้วก็เห็นในพรประมาณราคาตอนนี้ที่ผมอัดคลิปนะก็เป็นวันที่เขาเข้ามาเลยพอดีนะครับก็คือวันที่ยี่สิบเดือนสิบปีหกห้านะครับก็ประมาณ อ่า สิบห้า เอ็ม นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ เอ็ม นะครับผมก็เดี๋ยวมาเทียบกับแกะ Holistic นะครับว่ามันเป็นยังไงอุปกรณ์ของสวมใส่ผมตามนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาเทียบกันนะครับผม ปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวใส่หมวกเป็นหมวกเซรีนละกันนะครับผม โอเค ผมมีบูอยู่แล้วใช่ไหม ปึ๊บ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเป็นยังไง ปึ๊บอันนี้เป็นหมวกเซรีนบวกเก้านะก็ยืมมานะครับแล้วก็ใส่เป็นการ์ด อ่า เค เค นะครับแล้วก็ spell สี่นะครับผมบวกเก้า spell สี่เนาะก็ โอเคของตามนี้นะครับ costume หินบิชอป Shadow Bishop นะ โอเคลองดูกัน สองแสนสอง สองสองห้านะครับผม สองหนึ่งหกนะครับ สองหนึ่งแปดนะ สองศูนย์ห้านะครับ สองสามสี่อ่าน่าจะแรงสุดนะสองสามสี่ สองศูนย์หกนะครับ สองหนึ่งเก้านะครับผม สองสองเจ็ด สองสองแปดนะครับ สองสองห้าเนาะโอเคยิงไปสิบครั้งแล้วนะครับผมอันนี้ที่เป็น อ่า โอ เอส บวกสิบเอ็ด สองการ์ด อ่าแม่ชีนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นซีรีนะแล้วก็อันนี้ผมอยากลองส่วนตัวนะครับก็คือเดี๋ยวจะลอง Spell Circuit นะครับเพราะว่า ตอนนี้ความจริงคือราคาของ Spell Circuit อ่ะกับไอซีรีริบอนที่มันบวกดีๆอ่ะมันราคามันใกล้เคียงกันนะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับผมอันนี้เป็น Spell Circuit นะ โอเคครับ สองสองหกนะครับ สองหนึ่งห้านะ สองหนึ่งสามนะครับ สองหนึ่งหกเนาะ สองสองแปดนะครับ สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สี่นะครับ สองหนึ่งห้านะครับผม สองหนึ่งสองนะ สองศูนย์หกนะครับ น่าจะประมาณนี้นะน่าจะเบากว่านะครับผมเบากว่านิดนึงแล้วก็ เอ็ม เอ ที เค มาลดลงไปนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช่ไหมเออใช่นะครับ โอเคต่อมาเดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ test กับ Holy Stick นะครับปึ๊บปึ๊บลองดูกันเพราะยังไง Holy Stick มันก็แรงกว่าอยู่แล้วเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูปึ๊บ สองแปดแปดนะครับ สองหกเก้านะครับ สองแปดเจ็ดนะครับ สองแปดหกนะ สองแปดศูนย์นะครับผม สองหกศูนย์นะครับ สองแปดศูนย์ สองเจ็ดหกเนาะ สองหกห้านะครับผม โอเคสองแปดเก้านะครับอันนี้มันเป็น test ในเสาหินเนาะของพอนเทล่านะครับก็ประมาณนี้นะ damage ห่างกันก็ พอสมควรแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะคือ ถามว่าราคามัน แรงมากไหมนะครับตอนนี้ก็อย่างที่รู้กันนะก็คือ Ultio โอ เอส นะครับผมบวกศูนย์อยู่ที่ประมาณ สิบห้า เอ็ม เนาะก็ตีราวๆสามร้อยนะครับผมแล้วก็ ใบบวกสิบเอ็ดนะครับตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ สองพัน นะครับผม บวกสิบเอ็ดใบบวกสิบเอ็ดนะก็ประมาณ สองพัน ก็ สองพันสามร้อย เนาะแล้วก็การ์ด อ่าไม่ชีอีกสองใบก็น่าจะใบละ หนึ่งพัน นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะตอนนี้นะก็สองใบก็ สองพัน เนาะก็เป็นประมาณ สี่พันสามร้อย สี่พันสามร้อย ถึงก็ถ้าให้ผมตีก็ประมาณ ห้าพัน นะครับผมได้เลยชิดได้เลยเซตหนึ่งแล้วก็ หมวกอ่า เซริริบอนถ้าไม่อะไรมากก็ไม่แพงนะครับผมก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเทียบกับ อ่า Holy Stick หมวกแกะเนี่ยมันก็ราคาห่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะ แต่ว่า อ่ามันใช้ได้เร็วเนาะถ้าเป็น Holy Stick แต่ว่าอันนี้มันต้อง หนึ่งร้อยสามสิบ ก่อนครับ ก่อนหน้านั้นก็ไปใช้ Judgment มาก่อนนะครับผมโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะมาทดสอบความแรงให้ดูนะครับเผื่อแบบบางคนถามว่าเอ้ยความแรงมันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็มาทดสอบให้ดูแล้วเนาะว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลองอีกสักนิดนึงนะครับผม ปึ๊บปึ๊บแต่ว่าอย่างที่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือลดไล่มันหายไปนะครับ อย่างของผมมันก็หายไปสิบเนาะเพราะว่า อ่า ไม่ใช่หายไปสิบสีหายน่าจะหายไปยี่สิบนะครับผม ค่อนข้างหายไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเสาดูบ้างนะครับ ปึ๊บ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  สองเก้าเนาะชิบ แต่เสื้อผมยังไม่มีนะครับ เสื้อเอ่อเซตใหม่ยังไม่ได้ทำนะครับ ตอนนี้ราคาก็น่าจะแพงนะครับ ก็พอๆกันเนาะชึบชึบ อ่ะอีกสักนิดนึงโอเคนะครับ ก็สองสองเก้าเนาะ อ่ะถ้าเป็นโมแกะล่ะ สองเจ็ดศูนย์เนาะ โอเคนะครับ ก็น่าจะเห็นภาพว่าเออมันก็ต่างกันอยู่นะ แต่มันก็ใช้ได้นะครับผม ไม่แย่เลยนะครับผม โอเคนะครับ แล้วถามว่าเออถ้ามันมีหลอดไล่อย่างเงี้ยทำยังไงนะครับคำตอบง่ายๆนะครับ หาการ์ดสวีทไนท์เมย์มาใช้นะครับผม ไล่แล้วไม่โดนขัดนะ แถมไม่ต้องเพิ่มระยะเวลาไล่ด้วยนะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับผม นี่ใช้ได้นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ก็มาลองทดสอบ อ่าให้ดูนะครับ ว่าความแรงมันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ ผมก็น่าจะเห็นภาพกันแล้วเนาะ โอเคครับ ก็ถ้าใครมีงบนะครับ ก็เอาไปทำได้นะครับ แล้วก็ใช้แทนอ่าโมเกะ Holy Stick ได้เลยนะครับ ผมมันก็พอใช้ทูทูไทยกันต่อไปได้นะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ผมแล้วก็ใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง PongsadhornCh ด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป แต่ถ้าใครเข้ามาแล้วบอกว่าเอ้ยยังไม่ชอบยังไม่นั่นก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็อย่างน้อยเข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะครับ และท้ายนี้ผมก็อยากขอบคุณคุณสรวิทย์นะครับผมที่ อ่าเอามาช่วย ให้ยืมกระบอง Ultio os ผมมาใช้มาลองมาลอง test ดูนะครับผมตอนแรกว่าจะทำแต่ไปไปมามางบบานปลายนะครับพอดีตอนนี้ไปติดเล่น เจ เน นะครับผมต้องไปทำของ เจ เน ด้วยนะ โอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ